หลังจากที่พาไปดูถ้ำโลงน้อยแล้วนะครับ ก็จะมี โลงข้างใน หลืบหินหรือว่าซอกหินนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่สามารถปีนเข้าไปยังข้างในได้นะครับ มันค่อนข้างที่จะสูง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าโลงไม้นี้ เขาเอาไว้ใส่คน หรือว่า ตรงนี้ก็จะมีการจุดธูปเทียนนะครับ แถมยังมีการ ขอหวยนะครับ ก็จะมี เศษเครื่องปั้นดินเผานะครับ นี่น่าจะเกิดจากการ ค้นพบตรงบริเวณนี้นะครับ ชาวบ้านก็เลยน่าจะนำมาไว้นะครับ ลักษณะโลงก็จะมี ให้เห็นประมาณนี้นะครับนี่ น่าจะเป็นไม้ทั้งต้นนะครับ ไม้ทั้งต้นแล้วก็เอามา เจาะนะครับผมน่าจะเอามาเจาะนี่ ก็จะ ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ เดินทางมา ถึงเสาเฉลียงยักษ์นะครับผมก่อนที่จะไปถึงถ้ำโลงนะเดี๋ยวจะพามาดู เสาเฉลียงยักษ์ก่อนนะครับนี่ คือจังหวัดอุบลนี้จะบอกว่าเป็นพื้นที่ที่แบบธรณีวิทยาแบบโอ้โห หินที่มีรูปร่างลักษณะแปลกๆนี้ เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผาแต้มนะครับผาแต้มก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับห่างจากนี้ก็ประมาณหลายสิบโลอยู่นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูถ้ำโลงนะครับก็เลยไม่ได้ไปทาง อุทยานผาแต้มนะครับ เนี่ย โอ้โหหินที่มีรูปร่างลักษณะแบบแปลกตามากๆเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ได้ยินเหมือนเสียงชาวบ้านนะครับอยู่ข้างล่างน่าจะมาหาแย่ไข่มดแดงนะแต่ก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมพามาดู ลักษณะหินแปลกประหลาดก่อนนะครับโอ้โหเนี่ย สุดยอดมากครับ แล้วก็ มี ไม้นะครับที่เขา เอามา ปะไว้นะครับผมไม่รู้ว่า น่าจะมาค้ำบ้านผมเรียกว่ามาค้ำหินไว้ไม่ให้หินล้ม น่าจะประมาณนี้นะครับ โอ้ลักษณะแปลกมากนี่ทีเด็ดอยู่นี่ครับ ทีเด็ดอยู่ นี่เสาเฉลียงยักษ์ครับ โอ้โหใหญ่กว่าถ้ำแกบบ้านผมอีกนะครับเนี่ย โอ้ สุดยอดแล้วก็มีป้ายให้ดูนะครับเนี่ย มี ขั้นตอนการเกิดเสาเฉลียงด้วยนะครับ เนี่ยผมก็อ่าน ไม่หมดนะครับ มันก็ ตัวหนังสือก็จางหายไปตามกาลและเวลาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆบริเวณ เสาหินยักษ์นี้เลยก็แล้วกันนะครับปาดอัศจรรย์จริงๆนะ ใหญ่เหมือนยักษ์เลยข้างบนก็จะมี ผึ้งนะผม ผึ้งอยู่ริมหน้าผานะครับไป เดี๋ยว พาขึ้นไปชม ใกล้ๆกันนะครับ ก็จะมีทางขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวชมก็ อย่าไปขีดไปเขียนนะครับ อย่าไปขีดไปเขียน โอ้โห อัศจรรย์จริงๆนะครับอัศจรรย์จริงๆอัศจรรย์หินยักษ์ เสาเฉลียง จากอุบลราชธานีนะครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอดแล้วก็สุดติ่งนะครับ โอ้ นู่น แล้วก็มีถ้ำโลงด้วยนะครับนู่นนู่นถ้ำโลงก็อยู่ ตรงนั้นนะครับไป โอ้โห นี่ก็จะมี ป้ายให้ถ่ายรูปด้วยนะครับตรงนี้นี่ ก็จะมีป้ายให้ถ่ายรูปแบบ ชัดเจนเลย ไป เดี๋ยวเราไปดูถ้ำโลงกันดีกว่านะครับ โหทางค่อนข้างที่จะ ไปง่ายๆนะไปแบบไปง่ายมาก แต่ว่าร้อน ร้อนนี่คือร้อนจริงร้อนจังนะครับนี่ ถ้ำโลงก็จะมี ป้ายให้เดินนะครับห่างจากเสาเฉลียงก็ไม่รู้ประมาณ กี่สิบโลนะครับแต่ว่าตอนนี้คือแดดค่อนข้างที่จะ ร้อนมากๆไม่แนะนำให้มาใน ช่วงหน้าร้อนแบบผมนะครับ คือผมผีบ้านะครับที่มาในช่วงหน้าร้อนแบบร้อนก็ร้อนเกินนะครับ ก็ มาธุระก็ มาเที่ยวด้วยนะครับนี่ ตรงนั้นก็จะเป็นชาวบ้านนะครับที่มาหาแหย่ไข่มดแดงนะครับ นู่น ถ้าอยู่ใกล้นี่ผมจะเดิน ไปแล้วนะครับ แต่นี่คือค่อนข้างที่จะไกลมากๆตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงถ้ำโลงแล้วนะครับ อีกประมาณ50 เมตรนะ ตรงนี้จะเป็นถ้ำโลงน้อยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึง ถ้ำโลงน้อยแล้วนะครับ เนี่ย ถ้ำโลงน้อยนะครับ โลงน้อยก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับ นี่เป็นโลงไม้นะครับ เป็นโลงไม้ แล้วก็มี เศษเครื่องปั้นดินเผานะครับ ที่อยู่ข้างในนี้นะ หลังจากที่พาไปดูถ้ำโลงน้อยแล้วนะครับ ก็จะมี โลงข้างใน หลืบหินหรือว่าซอกหินนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่สามารถปีนเข้าไปยังข้างในได้นะครับ มันค่อนข้างที่จะสูง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าโลงไม้นี้ เขาเอาไว้ใส่คน หรือว่า ใส่อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็จะแปะข้อมูลในตรงคำอธิบายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำโลงใหญ่นะครับ ห่างจากจุดตรงนั้นมาก็ ไม่ไกลนะครับ ประมาณ50 เมตร นะ เดี๋ยวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะครับที่ผมมานะ มันก็ค่อนข้างที่จะ วังเวงวังเวงนะครับ ก็จะมีผ้าเจ็ดสีด้วยนะตรงนี้ นี่ครับ นั่นไง อยู่ข้างบนครับโลงไม้อยู่ข้างบนนะ ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปดูครับผม ถ้ำโลงใหญ่นี่ โอ้โห ลักษณะพื้นที่ตรงนี้ก็ แปลนแบบแปลนมากนะครับ มีแต่หิน ต้นไม้ก็ มีไม่เยอะนะครับ แดดก็ค่อนข้างจะร้อนร้อนนะมาในช่วงนี้ ตอนนี้ก็มาถึง ถ้ำโลงใหญ่แล้วนะครับป๊าด มีการขอหวยด้วยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีการจุดธูปเทียนนะครับ แถมยังมีการ ขอหวยนะครับ ก็จะมี เศษเครื่องปั้นดินเผานะครับ นี่น่าจะเกิดจากการ ค้นพบตรงบริเวณนี้นะครับ ชาวบ้านก็เลยน่าจะนำมาไว้นะครับ ลักษณะโลงก็จะมีให้เห็นประมาณนี้นะครับนี่ น่าจะเป็นไม้ทั้งต้นนะครับ ไม้ทั้งต้นแล้วก็เอามา เจาะนะครับผมน่าจะเอามาเจาะนี่ ก็จะ ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ วันนี้ก็เป็น ตอนแรกผมคิดว่าเป็นวันที่16นะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่นะครับ โอ้โหนี่ครับเป็นเศษเครื่องปั้นดินเผา ทั้งหมดนะครับผมก็จะ ไม่ได้หยิบจับอะไรนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะเผื่อว่าทุกท่านได้ เลขเด็ดนะครับ โอเคครับผมตรงบริเวณนี้นะครับเป็นถ้ำโลงใหญ่ นี่ เหมือนมีรูปปั้น ช้างด้วยนะครับผมช้างม้าตรงบริเวณนี้นะ โอ้โห นี่ เป็นถ้ำโลงไม้นะครับ โลงไม้โลงใหญ่แล้วก็มีการปักหมุดด้วยนะครับ นี่ มีการปักหมุดหลักฐานนะครับตรงบริเวณนี้ จากกรมศิลปากรนะครับสำนักกรมศิลปากรที่9อุบลราชธานีนะครับ อันนี้กรมศิลปากรก็น่าจะมาดูแล้วนะ โอ้โห มียาสูบด้วยนะครับ เดี๋ยวนะตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเลขนะครับ ไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นกันหรือเปล่านะ นี่ครับ ใช่เลขอะไรหรือเปล่านะก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาดูเหมือนกันนะครับ โอ้โหอัศจรรย์จริงๆเป็นโรงไม้ที่อยู่ใน ป่าเลยนะครับซึ่งเป็นป่าที่ ค่อนข้างที่จะ ลึกลับนะครับผม เป็นป่าที่ค่อนข้างลึกลับมาก ใช้เวลาเดินมาประมาณ10 นาที นะครับ10ประมาณ10 นาที คือค่อนข้างที่จะร้อนนะครับถ้ามาในช่วงนี้ ป่าก็แล้ง มีแต่ดินแบบ โหดิน สุดลูกหูลูกตานะครับบอกเลยว่าเป็น ซึ่งต่างจากบ้านผมมากๆบ้านผมก็ยังเป็น ต้นไม้ที่ใหญ่ ก็ยังให้ร่มเงาได้นะครับแต่ตรงนี้ก็คือ มีลักษณะหินที่แปลกๆนี้ให้ร่มเงากว่าต้นไม้อีกนะครับ เนี่ยผมก็ นั่งพักอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับนี่ ตรงบริเวณเพิงหินที่เป็น ถ้ำโลงนะครับ ก็ จะมี ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็จะไป ลงในคำอธิบายนะครับผมก็ ไม่ทราบที่มานะครับไม่รู้จักที่มาไม่ทราบที่มานะครับ แต่ถามว่า ผมได้กลิ่นแบบแปลกๆนะครับเดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าที่ผมมานี่ก็เป็น วันพระด้วยนะครับ เป็นวันพระใหญ่ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเห็น ได้ยินเสียงชาวบ้านนะครับอยู่ข้างล่าง โอ้โหช่วงพลาดนะผมเมื่อกี้พลาดนะ ไม่รู้ว่าชาวบ้านไปไหนแล้วนะครับ กะว่าจะถามชาวบ้านนะว่า ถ้ำโลงนี้มีประวัติความเป็นมายังไง เสียงเงียบกริบเลยนะครับ เงียบแบบเงียบเลย นี่ครับผม ตรงบริเวณที่พบโลงไม้ในถ้ำนะครับ หินก็มีลักษณะแบบแปลกแปลกมากๆนะครับตรงบริเวณนี้ มีโลงไม้ โลงน้อยนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นโลงน้อยนะนี่ตรงหินยื่นออกมาจะเป็นโลงน้อยแต่ขยับมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นโลงใหญ่นะครับซึ่งเป็น โลงไม้ขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่า ตรงที่แรกนะครับ ไป อัศจรรย์เสาเฉลียงนะครับโอ้โห แบบสูงตะหง่าอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ระหว่างทางนี้นะครับ ที่ผม เดินมาจากโอ้ยกล้องผมก็ซูมเกินนะครับอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเสาเฉลียงดีกว่านะครับ เดี๋ยว ทุกท่านจะตกใจหน้าพานหมีนะครับว่าทำไมพานหมีถึง ดำจังเลยช่วงนี้นะครับนี่แหละครับผม หาเลาะตากแดดอยู่นะครับช่วงนี้ก็คือหาเลาะตากแดดคือถ้ามาทำธุระปุ๊บก็จะ หาข้อมูล ตรงบริเวณใกล้ๆที่มาทำธุระนะครับก็จะมาถ่ายให้ท่านได้ดูจริงๆคือผมว่าจะมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าไม่มีเวลานะครับผมก็ อาจจะมาแป๊บๆก็ไม่ได้นะครับถ้ามานี่ก็ต้องเข้ามาถ่ายแบบ จริงจังให้ท่านได้ดูเลยนะนี่ผมลงทุนแบบโอ้โหเดินตากแดดหน้าดำ เดินประมาณ500เมตรนะครับจาก ตรงนู้นมาถึงตรงที่จอดรถตรงผมตรงนี้นะครับนี่ตรงขยับตรงเสาเฉลียงนะครับ ตรงบริเวณนี้คือภูเขาทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยภูเขาทั้งหมดเลย นู่นโอ้ข้างบนก็จะมีหินแปลกประหลาดเหมือนกันนะครับนู่น เหมือนเป็นเห็ดนะครับเหมือนเสาเฉลียงแบบนี้นะครับนี่ เสาเฉลียงนะนู่นแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ผมก็จะ ขออนุญาต ไปหาน้ำดื่มนะครับผมไปหาน้ำดื่มตรงบริเวณหมู่บ้านข้างล่างนะครับ เป็นหมู่บ้านปากซันนะครับ มีทางเข้าทางออกทางเดียวก็คือทางที่ผมมานะครับนี่ ทางคือแบบ เลียบภูเขามาเลยนะครับคือแบบโอ้โห เลียบภูเขาแบบ ช่วงนี้นะครับก็ ทั้งไฟป่าทั้ง ฝุ่น PM นะครับโอ้โหเยอะเยอะเยอะนะครับไป เสาเฉลียงก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสาเฉลียงถ้ำโลง น้อยโลงใหญ่นะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ สามารถแวะมาได้นะครับที่ น่าจะเป็นอำเภอ โพชัยหรือเปล่านะครับ ไม่โพชัยก็โขงเจียมนี่ ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้ดู ชัดเลยโอ้เหมือนมีการขอหวยด้วยนะครับนี่ ไม่รู้ว่าใครนะครับ มีหมากพลูมีก้อนหิน มีเทียนมี กล้องยาสูบด้วยนะครับตรงนี้ เหมือนประตูอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้ แล้วก็มีต้นไม้ยื่นออกมาน่าจะเป็นต้นจำปา น่าจะเป็นทางขึ้นไปสู่อะไรสักอย่างนะครับในสมัยก่อนนะ